สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้นะคะแม่บ้านอิหร่านมาชวนทุกคนทำบะหมี่ไข่เส้นสดนะคะ นวดแป้งด้วยมือนะคะ ตัดเส้นด้วยมีดนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถทำได้เนาะ ทำเสร็จแล้วเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่เด้งแบบที่เบลทำนะคะ อร่อยมาก เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อยกรัมนะคะ จากนั้นนะคะใส่เกลือ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็ได้นะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ประมาณ สาม ฟองนะ ใส่เข้าไป สาม ฟองแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยช้อนก่อนนะ ให้ตัวแป้งนะคะ เขาจับตัวเป็นก้อนก่อน เราค่อยใช้มือขยำแล้วค่อยนวดนะ ใช้ช้อนคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ให้เขาเซตตัวหรือจับตัวเป็นก้อนสักนิดนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนะคะ ขยำ ขยำตัวแป้งกับไข่ให้เข้ากันนะ เพราะให้เขาจับตัวเป็นก้อน แล้วเราค่อยเอาออกมานวดนะคะ เติมสีผสมอาหารนะคะ ใครไม่ชอบสีผสมอาหารก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เบลรู้สึกว่าสีมันน้อยเกินไป แล้วก็เลยจะใส่สีเข้าไปนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นวดแป้งนะคะ ใช้อุ้งมือนะคะ ดันเข้าดึงเข้าดึงออกนะคะ แต่ต้องใช้พลังสักนิดหนึ่งนะคะ นวดประมาณสองนาทีได้นะคะ เบลนวดนะคะ นวดให้แป้ง เนียนดีนะคะ ยืดหยุ่นแบบนี้นะ เอาแป้งใส่ถุงพักแป้ง สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นพอครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้ตัวแป้งที่เนียนนุ่มนะคะ ให้เขาเซตตัวเขาถ้าเขาเซตตัวแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม เนียนนุ่มนะคะ อืม นุ่มมากค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งออกเป็นแปดก้อน แบ่งแป้งให้เป็นแปดก้อนนะคะ เพราะว่าจะได้รีดง่ายๆเนาะ เราก็ลงมือรีดเลยนะคะ ใช้ไม้นี่แหละค่ะรีดเลย มันก็รีดไม่ยากนะคะ โรยแป้งนะคะ โรยแป้งทาแป้งอเนกประสงค์นี่นะคะ เอาไป เอาทาด้านบนนะคะ เอาทาด้านบนแบบนี้ ทาด้านบนแล้วค่อย ค่อยๆรีดนะคะ ค่อยๆรีดใจเย็นๆนะ รีดให้บางๆ บางๆเลย บางๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เอาแป้ง ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวติดไม้หรือว่ามันติดไม้ก็โรยแป้งทาแป้งได้นะคะ แบบนี้ ทาแป้งให้เขาแบบนี้นะ นี่แล้วก็ค่อยรีดไปเรื่อยๆนะคะ รีดบางๆไปเรื่อยๆเนี่ย พอได้แบบนี้แล้วก็ทาแป้งให้เขานะ นี่ทาแป้งให้เขาเยอะๆ ทาเยอะๆไม่เป็นไรนะคะ นี่ทาทาลูบๆ แล้วก็จะได้ความบางประมาณนี้ อื้อหือ บางมาก แล้วก็พับนะคะ พับจากด้านบน หนึ่ง สอง สาม พับอีกด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้นะคะ พับเข้าหากัน จากนั้นเราก็จะใช้มีดนะคะ ตัด ตัดเส้นนะคะ ความขนาดนะคะ ขนาดของเส้นนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่ แล้วแต่เราชอบนะคะ อันนี้ไปตัดเส้นใหญ่นิดนึงนะ ตัดเส้นใหญ่นิดนึง ให้ดู ให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่ แบบนี้ ตัดเรียบร้อย แล้วเราก็ใช้ตะเกียบนะคะ ไม้ ช้อนเข้าไปตรงกลางแล้วก็เอาดึงเส้นลงมานะคะ ช่วยเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาลงมาไม่ได้นะ เพราะมันเหนียว นี่เห็นไหม ก็ดึงนิดนึง ดึงนิดนึงให้ช่วยให้เขาเป็นเส้นยาวๆ มันก็จะได้ประมาณนี้ อื้อหือ เส้น นี่ก็เป็นไซส์ขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ เหมือนเส้นพาสต้านะ แบบนี้ อือหือ ไม่เหมือนเส้นพาสต้า เหมือนเส้นจันทร์น่ะ เหมือนเส้นจันทร์ประมาณนี้นะคะ นี่จะตัดให้ดูเส้นขนาดเล็กๆนิดนึง นี่ขนาดเล็กๆนะคะ ขนาดเส้นเล็ก นี่เล็กที่สุดแล้วนะคะ เล็กกว่านี้มันก็ไม่เป็นเส้นแล้วแหละ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ใช้เครื่องตัด ถ้าใช้เครื่องตัดเขาจะมีมาตรฐานของเขาเส้นเล็กเส้นใหญ่ขนาดเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้มือใช้มีดทำมันก็แล้วแต่ว่าความสามารถของแต่ละคนว่าจะตัดได้เล็กแค่ไหน อันนี้เบลตัดได้เล็กแค่นี้นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ตะเกียบช้อนเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ช่วยเขานิดนึงนะคะ ให้ดึงเส้นของเขาลงมานะ เพราะเส้นเล็กมากมันลงมาเองไม่ได้ นี่ก็จะได้เส้นเล็กๆแบบนี้นะ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ นี่บะหมี่ไข่ของเราได้แล้ว เส้นเล็กๆนะคะ เส้นเล็กๆเหนียวนุ่ม แล้วก็จะทำม้วนให้เป็นก้อน แล้วก็พักไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มกันเลยนะ เอาน้ำใส่หม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือด ลวกเส้นประมาณห้านาทีนะคะ มันใช้ตะเกียบคนตลอดนะ เพราะจะได้ไม่ติดกันนะ เดี๋ยวมันติดกันจับตัวเป็นก้อนไม่อร่อยนะคะ ก็ลวกให้มาสักห้านาทีก็จับเวลาเลยห้านาทีนะ นี่ใช้ตะเกียบคนตลอด เพราะว่าเดี๋ยวมันติดกันเป็นก้อน นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้บะหมี่ไข่แล้วนะทุกคน โฮมเมดเลยนะจ๊ะ อร่อยเลย อร่อยมากเลยนะ มันเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะ อันนี้นะคะเบลจะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบกินกระเทียมเจียวมาก ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่แบบนี้นะ เอาไปทำบะหมี่แห้ง เพราะว่าเส้นจะได้ไม่ติดกัน ถ้าไม่ใส่ว่าเดี๋ยวถ้ามันเย็นสักนิดเดี๋ยวมันก็จะติดกัน นี่ให้ดูใกล้ๆ นี่จะลวกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อือหือ น่ากินมาก นี่ วันนี้นะคะเบลทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่เด้งนะคะ เห็นมีบะหมี่ไข่ต้มยำไก่เด้ง อืม น่ากินมาก หือ อ่า หือก๊วยก็มีนะคะ ปลาเส้น มีวิธีทำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ดูนะคะ ไปหาดูกันได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ